เวลา เก้านาฬิกาสิบแปดนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ อำเภอพุทธมณฑล จังหวัดนครปฐม ทรงร่วมงานฉลองครบรอบ สามสิบ ปี มหิดลวิทยานุสรณ์ ที่โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์ร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์จัดขึ้น เพื่อระลึกถึงต้นกำเนิดโรงเรียน ซึ่งวันนี้ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันมหิดลวิทยานุสรณ์ หรือ เอ็ม วิท เดย์ และเป็นวันครบรอบ สามสิบ ปี นับจากวันที่มหาวิทยาลัยมหิดล และกรมสามัญศึกษา ได้ลงนามความร่วมมือในโครงการจัดตั้งโรงเรียนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม เป็นโรงเรียนวิทยาศาสตร์ต้นแบบของรัฐแห่งแรกในประเทศไทย โดยได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานนามโรงเรียนอันมีความหมายว่า อนุสรณ์แห่งความก้าวหน้าทางวิชาการ ที่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก พระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบันของไทยได้ทรงบำเพ็ญ ตลอดจนได้พระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนเพื่อไปศึกษาต่อต่างประเทศ ตั้งแต่ระดับปริญญาตรีถึงปริญญาเอกรวม สิบเอ็ด คน อีกทั้งพระราชทานพระราชดำริอันมีคุณูปการต่อการพัฒนาและการดำเนินงานของโรงเรียน ซึ่งได้เสด็จพระราชดำเนินมาทอดพระเนตรความก้าวหน้าของโรงเรียน และผลงานของนักเรียนตั้งแต่แรกก่อตั้งจนถึงปัจจุบันรวม สิบเอ็ด ครั้ง ในการนี้พระราชทานพระราชดำรัสแก่ครูบุคลากรและนักเรียนเก่าของโรงเรียนมีความตอนหนึ่งว่า
เนี่ยแต่วันนี้ก็ได้คือครูเก่าครูใหม่ก็มาก็อาจจะได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน แล้วก็ได้ ทำอะไรเนี่ยก็ขอให้ นึกถึงส่วนรวมใหญ่ๆ ส่วนรวมประเทศชาติ ส่วนรวมเรื่องของ มนุษยชาติคือโลกนี้ด้วยอย่างที่ นึกไว้ตั้งแต่ต้น ก็เท่าที่ดูมาก็ ก็พอใจ
จากนั้นพระราชทานรางวัลนักเรียนเก่าดีเด่นจำนวน สาม คนได้แก่ นายพันธพัฒน์คุ้มวิเชียร นักเรียนเก่ารุ่นที่ สี่ เป็นผู้ประสบความสำเร็จด้านอาชีพ ศาสตราจารย์นายแพทย์ฉัตรชัยเหมือนประสาท นักเรียนเก่ารุ่นที่ เจ็ด เป็นผู้มีความโดดเด่นด้านวิชาการ ได้รับการยอมรับให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการคิดค้นยารักษาโรคอุจจาระร่วง อหิวาตกโรค และนายสรวิทย์ไพบูลย์รัตนากร นักเรียนเก่ารุ่นที่ สิบห้า ผู้ทำคุณประโยชน์ต่อสังคม พร้อมทั้งทอดพระเนตรนิทรรศการความทรงจำ สามสิบ ปี มหิดลวิทยานุสรณ์ ซึ่งได้นำเสนอความเป็นมาและการดำเนินงานของโรงเรียน เริ่มจากการใช้สถานที่ปฏิบัติธรรมของวัดไร่ขิง เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอนและหอพักนักเรียนชั่วคราว ก่อนที่อาคารเรียนได้ก่อสร้างเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานความช่วยเหลือหลายด้านได้แก่ การพัฒนาบุคลากรครู อุปกรณ์และสื่อการเรียนการสอน หนังสือเรียนจากต่างประเทศ และเครื่องคอมพิวเตอร์ทำให้โรงเรียนดำเนินการเรียนการสอนมาได้ด้วยดี มุ่งพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถทางคณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ให้เป็นคนดีคนเก่งออกไปรับใช้ประเทศและสังคม เวลา สิบสี่นาฬิกาแปดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ เสด็จลงแทนพระองค์ณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายเหวียนหายบัง เอกอัครราชทูต สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลา ในโอกาสที่พ้นจากตำแหน่งหน้าที่ โอกาสนี้นางเหวียนทูเฮลภริยาเอกอัครราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย